กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพทุกรูป สวัสดีเพื่อนนักสร้างบารมีจากศูนย์สาขาทั่วประเทศทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ มาคุยกันเรื่องของการใช้ชุดตรวจ ATK รอบที่ 2 กันนะคะ จากทุกศูนย์สาขาถ้าศูนย์ไหน พร้อมแล้วเอาชุดตรวจขึ้นมาดูแล้วทำตามพร้อมกันไปเลยก็ได้นะคะ ชุดตรวจที่ศูนย์ได้ไปจะเป็นแบบนี้เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งชิ้นเลย หรือเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่งข้างในจะมีทั้งหมด 20 ชุดนะคะ ซึ่งในแต่ละชุดเนี่ยก็จะประกอบด้วย หลอดน้ำยานะคะ ต้องดูนะคะว่าในหลอดเนี่ยมีน้ำยาอยู่นะคะ น้ำยาจะอยู่ประมาณก้นหลอดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ถ้าหลอดไหนไม่มีน้ำยาใช้ไม่ได้นะคะ มีแผ่นตรวจแบบนี้นะคะ แผ่นตรวจแล้วก็สามารถฉีก มันจะมีรอยฉีกตรงนี้นะคะ ก็สามารถฉีกได้เลย แล้วก็ดึงแผ่นตรวจออกมาเตรียมพร้อมไว้นะคะ แผ่นตรวจนี้จะมีด้านที่เป็นหลุม สังเกตนะคะว่าด้านที่เป็นหลุมอยู่อย่างนี้ ตรงนี้ที่เป็นหลุมนะคะ เอาไว้หยอดน้ำยาลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะมีตัว C แล้วก็ตัว T เอาไว้สำหรับอ่านผลนะคะ ว่ามันขึ้นกี่ขีด อย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านหลุมนะคะ หลุมเอาไว้หยอดน้ำยา ชัดไหมคะ ไม่ชัด
ยืนตรงนู้นไหมคะ
ด้านนี้จะเป็นหลุม หลุมน้ำยาเอาไว้หยอดน้ำยา เห็นไหม
มันจ้า
ยังไม่ชัด มันจ้าไปเนาะ
เออเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
นี่ชัดขึ้นนะคะ ด้านนี้เป็นหลุม เป็นหยอดน้ำยานะคะ และนี่คือตัว C แล้วก็ตัว T สำหรับไว้อ่านผลสองข้างนี้นะคะ อย่าไปหยอดน้ำยาด้านนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวไม้พันสำลี ด้านนี้คือตัวที่มีสำลีนะคะ และด้านนี้จะเป็นก้านแข็งๆนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
นะคะ สองอย่างนี้ ส่วนในซองนี้ถ้าเทออกมามันจะมีตัวที่เป็นสารดูดความชื้น อันนี้ไม่ต้องสนใจมันนะคะ เดี๋ยวบางคนจะถามว่ามันคืออะไร มันคือสารดูดความชื้นเฉยๆนะคะ ไม่ต้องสนใจมันนะคะ หลักการตรวจของตัวโควิดตัวนี้ก็คือเป็นการตรวจ Antigen Test เป็นตัว Rapid Test ใช้เวลาอ่านผล 5-10 นาทีเท่านั้นนะคะ วิธีการก็คือว่าใช้ไม้พันสำลีเนี่ยแหย่เข้าในจมูกเราทั้งสองข้าง หมุนข้างละ 5 นาทีไม่ใช่หมุนข้างละ 5 ครั้งนับไป 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วก็มาแหย่อีกข้างหนึ่ง 1 2 3 4 5 เสร็จ ก็มาใส่ในน้ำยา <coughs> แล้วก็ ใส่ไปในน้ำยาเสร็จก็หมุนในน้ำยาอีกประมาณ 15 รอบ 10-15 รอบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดจุกน้ำยาเนี่ยแล้วก็เทลงไปในหลุมที่เราจะหยอด แล้วก็ทิ้งไว้อ่านผล 5-15 นาทีแค่นี้เอง นะคะ เดี๋ยวถ้าส่วนไหนพร้อมจะลองทำพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ จะได้ลองดูนะ โอเคไหมมีอะไรเพิ่มไหม
อืม
อันดับแรก พอได้ตัวนี้มาแล้ว
อืม
test ตัวนี้มาให้เขียนชื่อสมมติเรามีธรรมทายาทอยู่10ท่านเราก็เขียนไปเลย10ท่านหมายเลข1 2 3 4 5 9 10ก็ได้หรือจะเขียนเป็นชื่อไปก็ได้นะคะ ก็เขียนชื่อเสร็จแล้วก็วางไว้นะคะ เอาหลอดน้ำยาขึ้นมาแล้วก็หมุนจุกเตรียมไว้นะคะหมุนจุกเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็ไม้พันสำลี เราก็จะแกะด้านที่เป็นด้านแข็งๆที่เป็นไม้นะคะฉีกออกมาดึงออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็จะแหย่เข้าในจมูกของตัวเองนะคะส่วนไหนพร้อมก็ลองทำดูนะคะแหย่เข้าไปลึกประมาณ2เซนก็คือจับที่ปลายตรงนี้2เซนอย่างนี้เลยนะคะ ตีเลย2เซนถึง 2.5 เซนนะคะ เห็นไหมคะ2ถึง 2.5 เซน นี่นะคะ2ถึง 2.5 เซนเอามือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งแหย่ไว้แล้วก็ใส่เข้าไป ล้วงเข้าไปในจมูกให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เราอ่ะจดที่จมูกเรามันก็จะได้ลึกตามที่เราต้องการแล้วก็หมุนไป15 5รอบ1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็มาข้างซ้ายอีกรอบหนึ่งนะคะใส่เข้าไป1 2 3 4 5เสร็จ หลอดน้ำยาที่เราเปิดจุกไว้ก็ใส่ลงไปนะคะในหลอดนี่ จุ่มไปอย่างนี้เลยนะคะ ทุกศูนย์ทำพร้อมกันได้นะคะ จุ่มเสร็จแล้วก็หมุนในหลอด15รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วบีบนิดนึงค่ะบีบเพื่อให้ไอ้ตัวสารคัดหลั่งในไม้เนี่ยให้มันอยู่ในน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไม้เนี่ยทิ้งเขากลับเข้าไปในซอง ของมันเองนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวขยะนี่เราไปเผาอีกทีนึงแล้วก็ปิดจุกค่ะ ครบ15รอบแล้ว เอาไม้พันสำลีออกนะคะ ไม้พันสำลีออกแล้วก็ปิดจุก ปิดจุกเสร็จ มีคนทำตามด้วยดีจังเลยนะคะ
ภูธร9ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วเราก็เปิดจุกข้างบนเพื่อที่จะเทน้ำยาหยอดลงไปในหลุมเดี๋ยวจะขอเข้าไป close ในกล้องใกล้ๆให้นะคะหยอดน้ำยาลงไปในหลุมประมาณ 3-5 หยดนะคะเห็นชัดไหมคะตรงนี้ชัดนะคะหยอดไปในหลุมเนี่ย 3-5 หยดนะคะ1 2 3 4 5แค่นี้เองเสร็จแล้วแล้วก็เราก็รออ่านผล เห็นไหมคะว่าที่แถบ strip เนี่ยเราจะเขียนชื่อเอาไว้นะคะจะได้รู้ว่าผลอันเนี้ยเป็นของใครนะคะแล้วเราก็เรียงไว้รออ่านผล แล้วเราก็เชิญธรรมทายาทคนต่อไป มาตรวจต่อได้อุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งทำลายด้วยการเผานะคะเผาได้เลยใส่ถุงแดงไว้ก่อนก็ได้หรือว่าจะไปเผาเลยก็ได้นะคะอันนี้
ใส่ถุงแดงก็ได้
ทิ้งได้หมดเลย นี่ก็นั่งรอผล มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อันนี้
ค่ะเดี๋ยวเราดูวิดีโอดูคลิปสรุปสั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะระหว่างรอผลนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
รอผล 5-15 นาทีนะคะ
พี่จันทิพย์
ค่ะไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการแปลผลเดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ดูในกล้องชัดๆนะคะ อันนี้ ค่ะ เห็นชัดไหมคะอันนี้ โอเคเนาะ นี่นะคะ ถ้าขึ้นขีดเดียวตรงตัว C ตัว C เนี่ยย่อมาจากคำว่า control ตัว C ขีดตรงเนี้ยต้องขึ้นทุก test นะคะถ้าขึ้นแบบนี้ขีดเดียวก็แสดงว่าไม่เจอเชื้อโควิดนะคะแต่ถ้าขึ้นตัว C ด้วยแล้วก็ตัว T ตัว T นี้คือ test ขึ้นผลด้วยก็คือ2ขีดถ้าขึ้น2ขีดเนี่ยแสดงว่าการตรวจครั้งนี้เจอเชื้อโควิดนะคะแต่ถ้าขึ้นตัว T อย่างเดียวตัว C ไม่ขึ้นแสดงว่า test นี้ error ใช้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวพูดซ้ำอีกรอบเนาะ ถ้าขึ้นขีดเดียวที่ตัว C แสดงว่าคนนี้ไม่เจอเชื้อโควิดนะคะ ถ้าขึ้น2ขีดคือตัว C และตัว T ก็คือเจอเชื้อนะคะแต่ถ้าขึ้น T ตัวเดียว C ไม่ขึ้นแสดงว่าเทสนี้ใช้ไม่ได้นะคะสรุปสั้นๆแบบนี้นะคะ คราวนี้เราตรวจตัวนี้ทำไมเราต้องตรวจ2รอบเพราะว่าการตรวจตัวนี้เขาเรียกตรวจแบบแอนติเจนซึ่งบางคนไปรับเชื้อมาเมื่อวานซืนผ่านไป2วันหรือ3วันเนี่ยเรายังตรวจไม่เจอเชื้อนะคะต้องใช้ผลประมาณ 5-7 วันตรวจอีก1รอบดังนั้นวันแรกที่ธรรมทายาทท่านเข้ามาวันที่1เนี่ยเราตรวจเป็นครั้งที่1แล้วก็เว้นไปอีกสัก 5-7 วันแล้วก็ตรวจเป็นครั้งที่2นะคะ การตรวจแบบนี้ เป็นชุด Home Use ที่ประชาชนทั่วไปตรวจกันเองได้ที่บ้านถ้าเราตรวจเราเองเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ได้เลยแต่ถ้าพี่ๆน้องๆทุกคนจะต้องไปตรวจให้กับพระตรวจให้กับธรรมทายาทที่เข้ามาเนี่ยเราไม่รู้จักเขาเขาเป็นใครจะมีเชื้อหรือเปล่าเราก็มีการป้องกันนะคะเดี๋ยวน้องสมนึกจะแสดงวิธีการป้องกันได้นะคะอันดับแรกที่จะต้องใช้ที่แนะนำก็คือเรื่องของแมส
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นแมส N95 แบบนี้นะคะ แมส N95 แบบนี้ซึ่งจะมีจัดถวายไปทุกศูนย์สาขาให้นะคะตัวนี้จะเป็นแมสทางการแพทย์ที่ใช้ แทนแมสที่เราใช้แบบนี้มันจะป้องกันได้ดีกว่าสมมติเราไปตรวจเขาเขามีเชื้อโควิดเนี่ยเราจะป้องกันตัวเราไม่ให้เราติดเชื้อโควิดได้นะคะแต่ถ้าเราไม่มีเราจะใช้เป็นแมสตัวนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงสิ่งที่จะช่วยเสริมเข้ามาก็คือตัว Face Shield นะคะตัวหน้ากากตัวนี้ที่จะป้องกันไม่ให้สมมุติเราล้วงไปแล้วเนี่ยทุกคนถ้าลองล้วงเนาะมันจะมีไอมีจามออกมา สิ่งที่ไอมาละอองก็จะมาชนตัวนี้มันก็จะไม่เข้าหน้าเราเราก็จะไม่ติดเชื้อ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องป้องกันตัวเราไม่ให้ติดเชื้อจากคนที่เราไปตรวจได้นะคะอันนี้สิ่งสำคัญเลยไม่ใช่เราไปตรวจเขาเขาติดเชื้อเราก็ติดเชื้อตามเขาอันนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวน้องสมนึกจะลองใส่ให้นะคะอันนี้
ค่ะ
ใส่แมส N95
ใส่แมสก่อนนะคะ
ใส่แมสก่อนนะคะอันดับแรก ฉีกเลยใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะพวกนี้ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลยพวกนี้
อีกเลยนะคะ ด้านที่เราจะใส่จมูกคือตรงนี้นะคะมันจะมี
มีด้านที่เป็นเหล็ก
ด้านที่เป็นคว่ำ
ด้านที่เป็นเหล็กไว้ตรงจมูกตรงข้างบนนี้แล้วก็บีบให้มันเข้ากับรูปจมูกนะคะ
ไม่ให้อากาศเข้าเนาะ
ต่อไปใส่อันดับที่2ที่ใส่คือใส่ตัวหมวกคลุมผมเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะไม่ให้สิ่งสกปรกมันเข้ามาที่ผมเราได้นะคะ
คุมผม
อันดับที่3ใส่เสื้อก่อนไหม จะมีเสื้อกันฝนไปด้วยนะคะ ถวายให้ไปทุกศูนย์ด้วยชุดกันฝน ใส่ธรรมดานะคะมันจะมีรูสวมไปที่หัวเลยแล้วก็ใส่ที่แขนสองข้าง
จะมีรูแล้วก็มีตรงนี้มันจะเป็นนิ้วนะคะ
ต
อ๋อ ตรงนี้
รงมือ
จะมีรูอยู่ก็สวมนิ้วโป้งนะคะเข้าไป เพื่อที่เวลาเราใส่ถุงมือค่ะถุงมือตัวนี้มันจะได้ไม่หลุดจากข้อมือนะคะแล้วก็มัด
แล้วก็มัดเชือกให้เรียบร้อย
เชือกด้านหลังนะคะ มันจะ
อันดับต่อไปก็ใส่ถุงมือนะคะ
ใส่ถุงมือนะคะ
ถุงมือมันจะมีเบอร์ S เบอร์ M เบอร์ L แต่เบอร์ที่จัดไปน่าจะเป็นเบอร์ M เนาะ
ค่ะ
จัดเบอร์ M เป็นเบอร์กลางๆไปให้นะคะ
จัดเบอร์ M เบอร์
อาจจะหลวมบ้างแน่นบ้าง ปรับเอานะคะก็ใส่ถุงมือให้ครอบคลุมมาถึงตรงชายเสื้อแขนเสื้อเลยทั้งสองข้าง
นี่นะคะ
นะคะสุดท้ายก็จะเป็น face shield
face shield นะคะ
ค่ะชุดใส่ชุดนี้เสร็จก็พร้อม ตรวจได้เลยนะคะ ถ้าศูนย์ไหนได้รับก็เดี๋ยวลองใส่ได้ใส่เสร็จ ด้านหน้าเนี่ยถ้าเขาไอมาก็คือจะเป็นด้านที่สัมผัสเชื้อทั้งหมดวิธีถอดทำอย่างไรให้เชื้อที่สัมผัสภายนอกเนี่ยไม่กระจายไม่ฟุ้งให้คนรอบข้างเราเดี๋ยวดูวิธีถอดอันดับแรกที่จะถอดคือต้องถอดตัวเฟซชิลออกมาก่อน
Face shield ก่อน
ถอดเสร็จก็แยกไว้ในถุงแดงไปเลยนะคะไปเผาทำลายทิ้งนะคะอันดับที่สอง
ค่ะ
เสื้อชุดเนี่ยดึงขาดได้เลย ดึงขาดตรงนี้เลย
ตรงนี้ดึง
ดึงขาดเลยอย่างนี้ค่ะแล้วก็ม้วนเอาด้าน
เลยนะ
ในมาไว้ด้านนอกเก็บสิ่งสกปรกด้านนอกอะไรเนี่ยไว้ให้มันอยู่ข้างในอ๋อเราลืมแก้เชือกมัด <laughs> ต้องแก้เชือกมัดก่อน
นะคะ
ค่ะแล้วก็ถอดเอาด้านในไว้ด้านนอกหมุนไอ้สิ่งข้างนอกให้มันอยู่ข้างในขยับเข้ามาในกล้อง
ม้วนเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ
นะคะ
ม้วนเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็
ม้วนแบบนี้เลย แล้วก็ดึงออกแบบนี้
นี่ก็ดึงออกอย่างเงี้ยนะคะ
พร้อมกับถุงมือก็ออกมาด้วยเลยนะคะแล้วก็ม้วนเข้าไป
ก็ม้วน ไม่ให้มันฟุ้งอะแล้วก็ใส่ถุงแดงนะ ถุงมือก็จะออกมารอบนี้เลยนะคะ
เห็นไหมว่าเชื้อโรคมันก็จะอยู่ในเสื้อไม่กระจายไปหาคนรอบข้างเราแล้วก็ทิ้งในถุงแดงข้างล่างถุงขยะที่เตรียมไว้อย่างนี้นะคะแล้วทั้งหมดเนี้ย
พอเสร็จแล้วเราก็
แล้ว ก็
แอลกอฮอล์
พ่นแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็เอาหมวกเอาแมสออกเปลี่ยนแมสอีกทีนึง
หมวกแล้วก็เอามือสอดเข้าไปไม่ให้มันด้านในนะคะหมุน แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วก็มัดถุงแดง แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์อีกรอบหนึ่ง
คิดว่าทุกศูนย์น่าจะพอทำกันได้นะคะเคยมีบางศูนย์ถามมาว่าชุดนี้ต้องแช่ตู้เย็นไหมปกติเราก็ใช้อุณหภูมิปกตินะคะไม่เกิน25องศาไม่เอาไปตากแดดเพราะคุณภาพมันจะเสื่อมลงนะคะการตรวจมันจะ error ขึ้นนะคะก็ไม่ถึงขั้นต้องแช่ตู้เย็นแต่ก็ไม่ควรจะไปตากแดดนะคะ แล้วก็อันนี้มีบางคนเอาไปจุ่มน้ำยาก่อนแล้วค่อยมาล้วงจมูกอันนี้ไม่ได้นะยังมีบางคนเอาในก่อนนี้จุ่มน้ำยาก่อนเลยแล้วค่อยมาล้วงจมูกอันนี้ไม่ได้คือสอนมาหลายหลายรุ่นก็บางทีก็เผลอไปจุ่มน้ำยาก่อนนะคะไม่เอานะล้วงจมูกก่อนนะเอาพวกสารคัดหลั่งเชื้อโรคในจมูกเนี่ยมาใส่ในน้ำยานี้แล้วถึงจะเอาน้ำยานี้ไปตรวจนะคะ มีคำถาม ไหมคะ มีไหมเนี่ย ใช่
มีพยาบาลด้วย
บางศูนย์เป็นพี่พยาบาลมาด้วยนะคะมีคำถามก็ถามมาได้ที่ส่วนกลางนะคะ คิดว่าน่าจะพอทำกันได้เนาะถ้าทำไม่ได้อย่างไรก็สอบถามมาได้นะคะ ตรวจ2รอบนะคะอันนี้ตรวจ2รอบเอกสารรับรองที่จะให้กับทางพระอุปัชฌาย์ก็ส่งไปให้แล้วในไลน์กลุ่มนะคะสามารถโหลดไปแล้วก็ไปเขียนแล้วก็รับรองโดยหัวหน้าศูนย์ก็ได้เพราะตัวนี้ทางกฎหมายยังไม่ได้กำหนดว่าใช้เป็นแบบไหนได้เราก็เอาแบบตรงนี้ให้ไปเลยนะคะก็ไปยื่นให้พระอุปัชฌาย์ได้จะได้บวชได้ตรงนี้นะคะ กรณีมาวัดใหญ่เราก็จะสกรีนนิ่งให้อีกอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีการสุ่มตรวจเป็นระยะระยะให้นะคะ
<laughs> ไม่มีคำถามมาจากทางบ้านเลย ภูธรเก้าที่พี่จันทิพย์อะค่ะที่พี่จันทิพย์ทำไปพร้อมกับเราเป็นไงบ้างคะ เปิดไมค์ไหมคะ
น้อยๆไปไหน อ้าวปิดกล้องแล้ว
<laughs> ให้กั้งเลยนะ
ก็บอกช่วยอธิบายตัว TC ไม่ทัน
อ๋อ
ตัว T กับตัว C
ตัว C ย่อมาจากตัว control นะคะ ตัว C คือตัว control แต่ละ test เนี่ย แต่ละ test ต้องมีตัว C ตัว control ต้องขึ้นนะคะส่วนตัว T คือย่อมาจากคำว่า test test ก็คือผลตรวจถ้าผลตรวจขึ้นก็แสดงว่า test เนี้ยเจอเชื้อโควิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุก test ตัว C จะต้องขึ้นถ้า C ไม่ขึ้นแสดงว่า control มันใช้ไม่ได้แม้ว่าตัว T ขึ้นเนี่ยก็แปลผลไม่ได้นะคะแต่จะรู้ได้ไงว่าเจอเชื้อโควิดก็คือต้องขึ้นทั้ง2ขีดคือตัว C และ T ขึ้น2ขีดขึ้น2ขีดนี่คือเจอเชื้อโควิดนะคะก็แจ้งทางราชการเขาได้เลยเขาก็จะเข้ามาตรวจซ้ำมาดำเนินการของเขาต่อนะคะตามระบบของแต่ละที่ค่ะ
มีอีกคำถามหนึ่งค่ะบอกว่าการใช้ถุงมือใส่คู่หนึ่งตรวจได้หลายคนหรือเปล่าคะ
ตามหลักการจริงๆแล้วว่าทางเทคนิคการแพทย์เขาแนะนำหนึ่งคนหนึ่งคู่เลยแต่โดยปฏิบัติทั่วไปเราจะให้ใส่2ชั้นนะคะใส่ถุงมือเนี่ย2ชั้นก็คือใส่ไปชั้นที่1อย่างนี้นะคะ ชั้นที่1เสร็จ โอ้ย แล้วก็ใส่ชั้นที่2ใส่เป็น2ชั้นนะคะในแง่ปฏิบัติเนี่ยเราจะใส่2ชั้นแบบนี้แล้วถ้าเจอคนที่ไอ สมมติตรวจไปเนี่ยคนนี้ไอปุ๊บเราก็จะถอดชั้นที่1เนี่ยทิ้งไปนะคะถอดชั้นที่1ทิ้งแต่ถ้าคนนี้ไม่ได้ไอไม่ได้สัมผัสอะไรเราก็สามารถใช้คู่ที่ใช้กับคนที่2คนที่3ต่อไปได้ค่ะประมาณนี้
มีอีกค่ะจุ่มน้ำยานานแค่ไหนคะ
ปกติแล้วตัวน้ำยาตรงนี้ที่จะใช้เนี่ยเราใช้ไม้พันซีใส่ลงไปเนี่ยเราจะหมุนไปประมาณ15รอบ 10-15 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แต่เราก็จะบีบเพื่อเอาสารที่เราจากล้วงจากในจมูกเราอ่ะให้มาอยู่ในตัวน้ำยานี้เท่านั้นเองอะค่ะเราไม่ได้จับว่าต้องกี่นาทีแต่เราจะใช้วิธีหมุนเพื่อให้เชื้อมันเป็นการเพิ่มจำนวนเชื้อในน้ำยาแล้วเวลาไปตรวจจะได้เจอเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
มีอีกคำถามหนึ่งค่ะพี่หมวยอันนี้งงว่าตรวจสองรอบใช้ชุดเดิมเก็บไว้ตรวจใช่ไหมหมายถึง
อ๋อ ชุดหนึ่งตรวจ1ครั้งแล้วทิ้งนะคะพอตรวจครั้งที่2ก็ต้องเอาเป็นชุดใหม่มานะคะแกะตัวเทสตัวใหม่มาเลยนะคะไม้พันสำลีก็ต้องใช้อันใหม่ไปนะคะน้ำยาก็ต้องหลอดใหม่นะคะ
ทิ้ง
ไม่ใช่เอาชุดเก่ามาตรวจนะคะบางคนก็จะได้เป็นตัวนี้ไปแล้วก็ไม้พันสำลี นะ ก็คือหนึ่งชุดเนี่ยใช้เสร็จก็คือทิ้งพอคนใหม่มาก็ต้องเอาชุดใหม่มาแกะใหม่ไม้พันสำลีใหม่
ต้องเขียนชื่อ
อันนี้
ก็ต้องเขียนชื่อใหม่เป็นคนใหม่
ก็ต้องแกะใหม่เป็นคนใหม่ไปหนึ่งเทสหนึ่งคนหนึ่งครั้งทิ้งค่ะ นะคะ
<laughs> มีคำถามอีกไหมคะ
ในกล่องก็จะมีคู่มือไว้ให้นะคะถ้าสงสัยในรายละเอียดก็สามารถดูจากคู่มือกล่องก็ได้นะคะ
อืม
ก็มีให้อยู่ ส่วนแต่ละยี่ห้อก็จะมีความแตกต่างกันไปบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำยามาในหลอดเขาอาจจะเป็นน้ำยาใส่หลอดเล็กๆให้เรามาบีบใส่หรือบางยี่ห้อก็มีเป็นขวด จากขวดเนี่ยก็ต้องมาบีบใส่สมมติกล่องนึงมี20หลอดก็ต้องเรียงไป20หลอดแล้วน้ำยามา1ขวดก็ต้องใส่ให้ครบ20หลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ยี่ห้อแต่ที่วัดใหญ่จัดให้คือเป็นยี่ห้อนี้นะคะ จัดให้มีน้ำยาพร้อมเราแค่ทำหน้าที่ใส่อย่างเดียวเลย ค่ะ ที่สำคัญทั้งหมดนี้พอเราตรวจเสร็จก็ต้องเผาทิ้งทำลายให้เรียบร้อยนะคะ นี้เผื่อบางคนมีเชื้อ อะไรขึ้นมามันก็จะได้ไม่เป็นการกระจายเชื้อนะคะ ถ้ามีคำถามหลังไมค์ถามมาในไลน์กลุ่มก็ได้นะคะแต่ละศูนย์ นะคะ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะสาธุ
โอ้